สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำน้ำขนุนนะคะ ขนุนมีเยอะ เรากินเนื้อมันแล้ว อีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำมาทำเป็นน้ำขนุนค่ะ เพราะว่าทุกส่วนของขนุนมีประโยชน์ค่ะ วิธีต้มแล้วก็จะแกะเอาเนื้อขนม เนื้อขนุนมา แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ใส่ขนุนลงไปต้ม ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ตักเนื้อขนุนออก เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าความหวานของขนุนก็มีอยู่แล้ว เมื่อเราใส่น้ำตาลเสร็จแล้วเราก็ น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายแล้วเราก็ กรอง กรองเอาแต่น้ำ ใส่ขวดไว้กินนานๆได้ค่ะ นี่ค่ะน้ำกำลังเดือดเลยค่ะ อีกวิธีหนึ่งเมื่อเราต้มไป แล้วเราก็จะตักเนื้อขนุนออกนะคะ ตักเนื้อขนุนออกแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลง ในน้ำที่ เหลืออยู่ในหม้อ เสร็จแล้วเรา น้ำตาลละลายเราก็เอาขนุนที่เราตักออกนั้นใส่ลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่ง มาผสมกันอีก แล้วก็ ตักเสิร์ฟได้ตามชอบใจเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งนิดๆ ใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อให้รสได้กลมกล่อม แต่อันนี้ยายจะทำแบบแบบไม่เอาเนื้อขนุนมาใส่อีกนะคะ จะต้มเอาน้ำมันเฉยๆ ต้มเอาน้ำเฉยๆ นี่ค่ะ เดือดแล้ว ต่อไปเราก็จะตักเอาขนุนออกนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะพอ คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายแล้วก็ปิดไฟยกลงเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำขนุนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ หวานหอมอร่อยมากนะคะ